สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอีนะคะจาก Channel Maeban Condo ค่ะ แล้วก็ในช่วงวันนี้มีอะไรมาส่งนะคะ ของที่มาส่งก็อยู่บนหัวอีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูทีละชิ้นนะคะ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบจริงๆเขาเอาไว้ยันผมม้าค่ะ ให้มันแบบเป็นแบบฟูๆอะไรเงี้ยแต่อีใช้แล้วว่ามันหลอกอะไรเงี้ยค่ะ อีก็เลยทำเป็นเหมือนแบบเก็บมวยผมแทน ซึ่งอันนี้นะคะสั่งจากจีนนะคะ อันละเก้าบาท นี่ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงนะคะ เห็นความปลอมของหัวเราไหมเหมือนแบบปลาหัวโหนกอะ <laughs> อันนี้มันจะเป็นแบบทำผมแบบ คุณหญิงคุณนายว่าทำหัวทุยอะไรอย่างงี้ว่าไม่รู้ อันนี้คือมันจะเป็นฟองน้ำกับหวีสับอะค่ะ แล้วให้เราหวีแล้วก็เอาผมเราปิดลงไปหัวเราก็จะได้แบบ โป่งๆอะไรเงี้ย ก็อันนี้อันละสิบสองบาทนะคะ แต่ว่าจากที่ลองใช้ดูทั้งสองอัน ไม่มีอันไหน work เลย ไม่ดีเลย ส่วนพรุ่งนี้จะมีอะไรมาส่งอีกอย่าลืมติดตามได้ใน Channel Maeban Condo นะคะ